แบบดีใจอ่ะ
ดีใจ
เอามันก็ต้องดีใจ แบบว่าเหมือน มีความรักจริงๆนะ แบบว่า สถานการณ์แบบว่า ตื่นเช้าขึ้นมา เห็นหน้าอ้ายเลยจริงๆนะประมาณนี้นะ
ต้องมีอะไรแปลกๆเนี่ย
โอ้ยเป็นเหี่ยวไหลโดนเหรอ ถ้าเจอกันเมื่อไหร่เจอกันเมื่อไหร่
หนูไม่รู้ พี่ลำเพลินเข้าตึกวันไหน
อืมอาจจะยังไม่แน่ใจนะ
หนูก็ ไม่รู้
เดี๋ยวก็ได้เจอเดี๋ยวก็ได้เจอกันเนาะ เจอก็ได้เจอ งี้คิวบ้างงี้คิวบ้าง ครั้งนี้
ไม่ได้ มันทำได้ข้างซ้าย พี่ลอง
เบิ้งไปสักคิวมาใหม่นี่มันต้องยกได้เลยเด้บัง
ข้างนี้ เอ้าก็เฮ็ดได้อะ เอ้าหนูทำไมทำได้ข้างเดียว
มันก็คือกันนั่นแหละแค่เขายกขึ้น
ไม่ได้ข้างนี้มันบ่ได้อะเนี่ย เอ้า ทำยังไง พี่ลำเพลินหนูว่าจะหัดเล่นพิณ
อืม หัดเล่นพิณบ่ อ้ายก็เล่นเป็นอ้ายก็สอนได้
หนูถามเฉย
เอาเหรอ บ่ให้สอนบ่
ๆเอาสอนก็ได้
มันต้องสอนแบบตัวต่อตัวเด้
ไม่ ไม่พูดแบบนี้
เอาคือการสอนตัวต่อตัวคือเนี่ยนะนางบอกกันจังซี่มันจังค่อยรู้เรื่องมันจังเป็นเร็ว
แต่ว่าผู้หญิง ค่อยมีเล่นพิณไม่ใช่
เออเดี๋ยวมันบ่ยากดอก เล่นพิณ
หนูก็ไม่ ก็
มันก็คือเล่นกีตาร์นั่นน่ะ
หนูก็อยากแตกต่างจากคนอื่นบ้างอย่างนี้
ตอนนี้เราไม่ต่างเหรอเราก็ต่างอยู่นะ ปวดเหี่ยว
ไปแล้ว
ไล่เป็นชั่วโมงเลยนี่